ทำอะไร แอบหาอะไรโอ้ย โอ้ย
ไม่ดกว่ะ
หืม ไม่ดกเหรอ ไม่ดกเหรอ
ดูดิ
อย่างนี้ไม่ดกเหรอ
ดูหัวมันดิ อู้มันกี่ชั้นนู้นเนี่ยสามชั้นสี่ชั้นมั้ง
ไม่รู้สิ ดูไม่เป็น
เนี่ย สามชั้นสี่ชั้นมาหัวมันนะ เนี่ยถ่ายอ้อมมันเนี่ย โอ้มันซ้อนกี่ซ้อนวะเนี่ย มันกี่ซ้อนเนี่ย มันกี่ซ้อนเนี่ย
ไม่รู้ดิ โอ้
เองสามชั้นเลยนะ